สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราอยากจะพาทุกท่านมาเห็นพลังแห่งความสามัคคีที่งดงาม ณ โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนาของเรา เมื่อทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันทำกิจกรรม Big Cleaning เพื่อให้โรงเรียนของเราสะอาดสวยงามยิ่งขึ้น ขอบพระคุณผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านอย่างสุดซึ้ง ท่านได้สละเวลาอันมีค่าในวันหยุด มาร่วมกันทำความสะอาดโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นการกวาดใบไม้ ตัดแต่งกิ่งไม้ ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน หรือจัดระเบียบสวนหย่อม ท่านแสดงให้เห็นถึงความรักและความห่วงใยที่มีต่อโรงเรียน เหมือนกับบ้านหลังที่สองของลูกหลาน ด้วยน้ำใจอันแสนดีของท่านทำให้โรงเรียนของเราดูสะอาดและน่าอยู่มากขึ้น ขอขอบคุณคณะครูและบุคลากรทุกท่าน ที่เป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ท่านไม่เพียงแต่สอนหนังสือให้ลูกศิษย์แต่ยังสอนคุณค่าของการทำงานเป็นทีม การรักษาสิ่งแวดล้อม และการมีจิตสาธารณะ การที่ท่านร่วมลงมือทำด้วยตัวเอง เป็นตัวอย่างที่ดีให้นักเรียนได้เห็นและเรียนรู้ว่า การดูแลสถานที่เรียนคือหน้าที่ของทุกคน ขอแสดงความขอบคุณต่อคณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุน และร่วมลงมือทำงานอย่างเต็มที่ ท่านแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำที่แท้จริง ที่ไม่เพียงแต่ให้คำแนะนำแต่ยังร่วมปฏิบัติจริง การมีส่วนร่วมของท่านทำให้กิจกรรมครั้งนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดี และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนทำงานอย่างกระตือรือร้น วันนี้เรายังได้รับความกรุณาจากผู้อุปการะคุณที่มีจิตใจงดงาม นั่นคือคุณยอดและคุณแบงค์ที่ได้สนับสนุนสิ่งของต่างๆ อย่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คุณยอดและคุณแบงค์ได้มอบขนมให้กับผู้ร่วมงานทุกท่าน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน นอกจากนี้ยังสนับสนุนน้ำมันใส่เครื่องตัดหญ้าทำให้การดูแลสนามหญ้าและพื้นที่รอบโรงเรียนเป็นไปอย่างราบรื่น รวมถึงน้ำดื่มเย็นๆที่คอยดับกระหายให้กับทุกท่านที่มาช่วยงาน และที่สวยงามที่สุดคือ ท่านยังได้นำต้นไม้มาประดับจุดเช็คอินทำให้บรรยากาศดูสดใสและน่าอยู่ยิ่งขึ้น ความใจดีของท่านทั้งสอง แสดงให้เห็นถึงจิตใจที่รักและห่วงใยชุมชน เป็นแบบอย่างที่ดีของการเป็นพลเมืองที่มีจิตสาธารณะ สิ่งที่เราเห็นในวันนี้คือ พลังแห่งความสามัคคีที่แท้จริง เมื่อผู้ปกครอง คณะครู กรรมการสถานศึกษา และผู้อุปการะคุณจากชุมชนร่วมแรงร่วมใจกัน ไม่มีการแบ่งแยกว่าใครเป็นใคร ทุกคนล้วนมีเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือต้องการให้โรงเรียนของเราสะอาด สวยงาม และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีสำหรับเด็กๆ และนี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น โรงเรียนของเราดูสะอาด เป็นระเบียบ และสวยงามมากขึ้น สวนหย่อมเขียวขจี ห้องเรียนสะอาด บริเวณโรงเรียนดูร่มรื่นและน่าอยู่ นี่คือผลผลิตของความรัก ความห่วงใย และการทำงานร่วมกันของทุกคน ในนามของโรงเรียน เราขอขอบพระคุณชุมชนบ้านวังโป่งพัฒนาทุกท่านอย่างสุดซึ้ง ที่แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความรัก และความเอาใจใส่ต่อการศึกษา และอนาคตของเด็กๆ ความสำเร็จของการศึกษาไม่ได้เกิดขึ้นจากโรงเรียนเพียงฝ่ายเดียว แต่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในชุมชน ขอบคุณทุกท่านที่ทำให้วันนี้เป็นวันที่สวยงามและมีความหมาย เราหวังว่าจะได้ร่วมมือกันต่อไปในอนาคต เพื่อพัฒนาโรงเรียนและชุมชนของเราให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ